ค่ะดิฉันนางสาวสวัยบุญมากค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องค่ะ
ครับว่าเอ่อวันนี้คุณน้องมามาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
หลักสูตรสปอร์ตค่ะ
ฮะหลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนครับ
ครูเยาค่ะ ครูเยาเป็นคนน่ารักและใจดีมาก แล้วก็สอนได้ความรู้ง่ายด้วยค่ะ
ฮะแล้วคุณน้องเอ่อเรียนหลักสูตรนี้เพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านใดครับ
อืม ไปทำงานค่ะ
ครับเออคุณน้องทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดฮะ
จากเพื่อนด้วยแล้วก็ไป search ทางอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ
ครับเออแล้วพอได้มาเรียนกับสถาบันของเราแล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับ
อืม ประทับใจสถานที่สวยแล้วก็เดินทางสะดวก แล้วก็สะอาดสะอ้านมาก
ฮะสุดท้ายนี้อยากให้คุณน้องฝากถึงผู้ที่กำลังสนใจมองหาที่เรียนครับ
อืม อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากจะมาเรียนให้แนะนำมาเรียนที่นี่ แล้วก็ที่นี่จะได้ความรู้จริง แล้วก็เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันก็ดีมาก อาจารย์ใจดีทุกคนเลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณน้องมากนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ